ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว W124 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับผม นี่นะครับ ล้อ brabus นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปี 1991 นะครับ ก็จะมี ต้องทำสีหน่อยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูสภาพภายนอกก่อนนะครับผม ก็จะมีผุ ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ซุ้มล้อต้องไปเก็บสีนะครับ นี่ล้อนี่เพิ่งทำมาใหม่นะครับ เงาแวบ สี่ล้อเลยนะครับ สวยๆนะครับ แล้วมีสีหลังคานี่จะแรปสติกเกอร์ไว้นะครับ เพราะว่าแลกเกอร์มันลอก แล้วก็ ฝากระโปรงหลังนะครับ ให้ดูรอบคันนะครับ กันชนนี้เคยซ่อมมาแล้วก็มีสีฝั่งนี้นะครับผม สีฝั่งนี้นี่ ก็มีตรงนี้มีร่องรอยเล็กน้อย อันนี้ เคยทำสีมามันจะไม่ค่อยสีมันจะอ่อนกว่านิดหน่อยนะครับ ตามในคลิปเลยนะครับผม แล้วก็ส่วนข้างหน้านะครับ ก็จะต้องกันชนนะครับ มันจะแตกนะครับผม ก็เปลี่ยนกันชนใหม่ นะครับผม แล้วก็ไฟตัวนี้มันจะ จานฉายมันจะลอกแล้วนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่ฝั่งนู้นสภาพยังดีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะครับ นี่ ภายในนะครับ แผงประตูเป็นหนังแล้วก็ลายไม้ครับ สภาพยังดีนะครับผมยางขอบประตูมันก็มีค่ะตามอายุนะครับ โอเค ดูนี่ยางนี้ยังดีนะครับ ที่เป็นสักหลาดตัวนี้ ผมจะไม่ได้ดึงให้ดู ตัวโครงรถนะครับ แต่รถมันไม่เคย ชนพลิกคว่ำหรือชนหนักนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ดึงนะครับ เพราะว่าดึงมามันมีโอกาสที่จะเสียนะครับผม ว่ารถมันอายุเยอะแล้วนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นลายไม้นะครับ สวยๆนะครับ อันนี้ก็ยังใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ เรือนไมล์ตัวนี้แปลงแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้จะเป็น 2JZ นะครับผม คอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้ มีวิทยุอะไรเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ เบาะนะครับ สวยๆนะครับผม ก็จะมี เบาะตัวนี้นะครับ ที่ต้องไปเก็บนะครับ ก็ไม่ได้ขาดเยอะ มีขาดตัวนี้ ขาดตรงนี้นะครับ เราก็เก็บได้เลยเป็นหนังแท้นะครับ อันนี้เป็นหนังเดิมนะครับ จากโรงงาน ยังเป็นหนังแท้อยู่มันก็เลย แตกตามอายุนะครับ เพราะรถก็30 ปีนะฮะ ฝั่งนู้นก็จะมีตรงนั้นนะครับผม ก็ตรงกลางยังไม่ค่อยแตกนะครับ ก็ต้องมีซ่อมแซมหรือว่าถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันบ้างนะครับ มา นี่ข้างหลังนะครับ อันนี้ปูไว้เฉยนะ ข้างหลังสภาพยังดีนะครับผม เพราะว่าข้างหลังก็จะไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรมากนะครับ นี่ก็ยังใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ก็จะมี ร่องรอยไงครับ ก็ต้องไปพ่นสีอะไรครับ ถ้าแบบจะให้เป๊ะเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูฝาท้ายกันเลยนะครับ เราไปดูฝากระโปรงหน้าก่อนดีกว่านะครับผม นี่นะครับตัวเปิด ตอนนี้กล่อง ECU ผมยังไม่เก็บนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเก็บให้นะครับผม ก็นี่นะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็น 2JZ นะครับ GE ไม่มีเทอร์โบนะครับ เครื่องก็ใช้งานปกติความร้อนไม่ขึ้นนะครับ เก็บมาหมดแล้วนะครับผม มีแก๊ส LPG นะครับ เป็นแก๊สหัวฉีดนะครับ ประหยัดมากนะครับ ประมาณ กิโลละ 2.50 บาทนะครับผม ประหยัดจริงๆ ยุคนี้นะครับ <coughs> สบายหายห่วง สวยๆนะครับ ดูเบ้าโช้คนะครับผม สวยๆนะครับ โช้คนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ โช้คคู่หน้าใหม่นะครับผม ช่วงล่างแขนอาร์มใหม่นะครับ แน่นๆนะครับ ตอนนี้ช่วงล่าง แน่นๆสุดๆ เดี๋ยวไปดูฝาท้ายนะครับ อันนี้นะครับฝาท้ายเปิดออกมา ก็ยังมีสักหลาดเดิมๆยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นถังแก๊ส ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ ภายในของเจ้า W124 แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Body 300E นะครับผม ตัวเรือนไมล์นะครับ วัดรอบจะใช้ได้ปกตินะครับ ความเร็วจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับผม เกียร์อย่างอื่นปกตินะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับ เครื่องเสียงภายในก็จะเป็นของ boston เลยนะฮะ boston เลยนะ อย่างดีอ่ะ แม่เหล็กมันหนาเงี้ยเลยนะครับ ตัวแม่เหล็ก นี้วิทยุที่มีก็เป็น Pioneer นะครับ เป็น CD นะครับผม
ตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทุน
CD MP3 นะเราลง
ในสแกนหุ้น โดยสิปกรขาวสะอาด
เนี่ยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านนักลงทุนครับต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของสแกนหุ้นนะครับ กับผม
ประมาณนี้นะครับ เนี่ยแอร์นะครับแอร์ให้ดู ใช้ได้นะครับทุก step แอร์เย็นๆเสาวิทยุข้างหลังออโต้ใช้ได้นะครับ แอร์ยังเย็นอยู่นะครับ ก็คันนี้นะครับคร่าวๆก็คือช่วงล่างเครื่องอะไรนี่คือพร้อมใช้นะครับผม ก็จะมีเก็บ พวกสีนะครับผม ถ้าจะให้สวยนะครับคือมันก็สวยอยู่แล้วแต่ถ้าจะแบบให้สวยเป๊ะๆเลยก็ต้องเก็บสี แล้วก็เบาะภายในนะครับผมแล้วก็พวกกระจุกกระจิกนิดหน่อยนะครับก็คือมันตามอายุนะครับรถคันนี้ ก็ฟิล์มอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหถ้าใหม่นี้เป๊ะมากเลยนะครับเพราะว่า เอาอันนี้มันเป็นรถที่บ้านผมใช้เองเลยนะครับก็คือ คันนี้ สักครู่นะครับผม ก็คันนี้มันก็เป็นรถที่บ้านผมใช้เองเลยนะครับที่บอกไปเมื่อกี้ก็ คันนี้ก็ใช้มา ประมาณเกือบ20ปีนะฮะตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กอ่ะแม่ผม ขับคันนี้ไปส่งผมที่โรงเรียนนะฮะ สมัยก่อนนี่แบบเท่มากเลยนะฮะ แต่สมัยนี้มันก็ยังเท่นะ ตอนแรกมันเหมือนจะ drop ลงไปใช่ไหมแล้วแต่ เขากลับมาเล่นกันใหม่ เพราะว่ามันมีกระแสมานะ คนญี่ปุ่นน่ะ ไปเปิดคลิป YouTube ของญี่ปุ่นน่ะ พิมพ์ไป W124 in Japan เงี้ยนะครับ มันจะขึ้นมาเลยว่า มันจะขึ้นแบบมีคนญี่ปุ่นอ่ะเขาเพิ่ง meeting นะ คลิปมันเพิ่งลงอ่ะครับ ประมาณ ไม่กี่สัปดาห์อย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบลงเป็นปีนะ เขากลับมาเล่นกันนะ คนญี่ปุ่นอ่ะ W124 อ่ะเขาตั้งกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งแบบ รถประมาณ10-20คันนะเขาไปนัด meeting กันตามลานจอดรถนะครับผม แบบเท่มากๆนะ คันนี้ผมก็ยังเสียดายนะครับผม แต่ก็ ต้องขายอะ <laughs> โอเค สวยนะครับ ข้างหลังอ่ะ มันเบาะมันขึ้นมาใช่ไหมครับผม ขึ้นมาเสร็จแล้วเรากด ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะพับเบาะลงเองปุ๊บอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วกล่องเก็บยาตรงกลางนะ กล่องแบบเก็บยาแบบ รถแบบเหมือนเราเก็บยาประจำสามัญอะไรเงี้ย เท่ๆนะครับของสไตล์รถยุโรปลืมบอกไปเลย เบาะไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวา memory มี2ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ได้ปกตินะครับ เบาะซ้ายขวา โอเค แล้วก็กระจกนะครับ กระจกมันก็จะลงช้านิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้น ขึ้นลง มันจะมีฝั่งเนี้ยนะครับ ที่มันลงไม่ได้นะครับ เพราะยังไม่ทำเพราะมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม แล้วก็ข้างเนี้ยนะครับผม มันก็ แต่ก็มันจะไม่ได้เร็วแบบรถ ญี่ปุ่นเลยนะครับ ฝั่งอื่นนี่ปกตินะครับ ข้างหลัง ก็เอาไปก็พร้อมใช้งานเลยครับ คือ รถใช้ดีนะครับ รถ BENZ ยังไงมันก็คือ BENZ นะครับผม ยาง ก็ยางนี่ใหม่นะครับ เส้นหน้าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ คุ้มนะครับ ก็ เครื่อง 2J นะครับ คันนี้เร่งแรงๆ ติดแก๊ส LPG ประหยัดน้ำมันมาก คันนี้นะครับ ผมก็จะตั้งราคาขายไว้ที่ 109,000 บาทนะครับโคตรคุ้มนะครับ คือจริงไปเก็บสีแค่ประมาณ 20,000 บ่งบอกเงี้ยครับ ประมาณ 20,000 นะฮะ ก็คือสวยปิ๊งแล้วก็ เท่เลยครับ เพราะว่า ถ้าแบบนี้รถสภาพอย่างเงี้ย ถ้าลองไปดูในตลาดมันก็จะอยู่ 160,000 170,000 นะครับผม แต่เป็นเครื่องเดิมด้วยนะครับ เครื่องเดิมมันก็ ดีไหมมันก็เป็นเครื่องเดิมนะแต่ การบำรุงรักษามันก็จะจุกจิกกว่าเครื่อง J เครื่อง J มันจะแบบ สามารถติดแก๊สได้หนึ่งนะฮะข้อดีแล้วก็ สองก็คือการบำรุงรักษานะครับ ก็คือเนี่ยตัวเนี้ย ผมเคยไปต่างจังหวัดกับพ่อแม่สมัยเด็กเนี่ยมันไปพังต่างจังหวัดนะครับ ช่างต่างจังหวัดอ่ะมัน ซ่อมได้หมดครับผม ไม่เหมือนเครื่อง BENZ นะ เครื่อง BENZ คือ ต่างจังหวัดก็คือต้องลากกลับนะ <laughs> เพราะผมเคยแล้วสมัยตอนแรกยังเป็นเครื่อง BENZ ยังไม่เปลี่ยนเครื่องเจนะ ลากกลับอย่างเดียวนะครับผมก็โอเคนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้เปิดไว้ที่ 109,000 บาทนะครับ ก็ราคาลองมาคุยกันได้นะครับผม รถสวยจริงๆนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ